รู้กันไหมครับว่าถ้าป้ายทะเบียนนี้เลขอยู่ถูกตำแหน่งนะฮะถึง 10 ล้านได้เลย ถ้าป้ายทะเบียนนี้นะครับเลข 168 นะฮะราคาหลักล้านถึง 10 ล้านแน่นอน แล้วไม่ใช่ทะเบียนประมูล6ล้าน5 10 ล้านนี่แค่ราคาป้ายนะครับ นอกจากรถจะสวยแล้วเลขทะเบียนต้องสวยด้วยนะครับ ความหมายของตัวเลข 168 นะครับ ก็คือรวยทางเดียวนะหรือว่ายาโหลฟัดนั่นเองนะครับผมได้อิทธิพลมาจากจีนนะฮะถึงจะอยู่ผิดที่ผิดตำแหน่งนะครับผมความหมายก็ยังคงเดิมนะฮะเพราะว่าตัวเลข1เนี่ยความหมายเขาก็คือที่ 1 6 ก็คือทางนะฮะ8ก็คือรวย เพราะฉะนั้นนะครับสลับที่ยังไงผมว่ามันก็ประหยัดเงินไปได้มากเลยทีเดียว ถึงราคาจะไม่ใช่หลักล้านแต่ความหมายก็ใกล้เคียงนะครับ ถ้าใครอยากได้รถสวยๆนะครับผมแล้วก็ได้ป้ายประมูลนะครับโปรโมชั่นเดือนนี้เราจัดเต็มๆเลย ได้ทั้งรถได้ทั้งป้ายประมูล โปรโมชั่นก็ให้เหมือนเดิมฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าสนใจพิมพ์ว่าสนใจแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ